ล่าสุดนะคะ คนนี้ค่ะ คุณอัญชลีวานิชเทพบุตรเลขาธิการนายกรัฐมนตรีนะคะ ก็ เป็นบุคคลที่เป็นออ่างหรือเปล่านะคะ แต่ว่าเขาก็ออกมาพูดในวันนี้นะคะ ออกมาชี้แจงก่อนการประชุมคณะรัฐมนตรี กรณีที่พรรคเพื่อไทยกล่าวอ้างว่า บุคคลในรัฐบาลเป็นผู้หญิงอักษรย่อออ่างมีผลประโยชน์เกี่ยวข้องกับการนำเข้าน้ำมันปาล์มน้ำมันจนเกิดปัญหาใหญ่ในช่วงนี้ ซึ่งก็ยอมรับว่าครอบครัวของเธอเนี่ยนะคะเป็นเกษตรกรผู้ผลิตผลปาล์มแต่ว่าอยู่ในฝั่งของชาวสวน ไม่ได้มีโรงงานสกัดน้ำมันแล้วก็โรงกลั่น ซึ่งขณะนี้อยู่ระหว่างการตรวจสอบคำพูด แล้วก็รวบรวมหลักฐานให้ชัดเจน เพื่อฟ้องหมิ่นประมาทพรรคเพื่อไทย ให้ผู้พูดเนี่ยออกมารับผิดชอบในคำพูดที่กล่าวหาออกมาด้วย นางอัญชลีนะคะก็บอกว่าถือว่าเป็นครั้งแรกในรอบ 10 ปีนะคะที่สต็อกปาล์มขาดแคลนทำให้ราคาผลปาล์มสูงขึ้นจากเดิม 3-5 บาทต่อกิโลกรัม เป็น 8 บาทต่อกิโลกรัม แล้วก็มองว่าเดี๋ยวเดือนมีนาคมแล้วก็เมษายนสถานการณ์นี้น่าจะกลับเข้าสู่ภาวะปกติแล้วนะคะ เพราะว่ามีผลผลิตรอบใหม่ออกมาแล้วออกสู่ตลาดขณะที่การนำเข้าก็บอกว่ายังต้องมีอยู่ แต่ว่าก็คงมีปริมาณไม่มากแล้วล่ะ เพื่อที่จะใช้ทดแทนส่วนที่ขาดหายไป ก่อนที่ผลผลิตใหม่เนี่ยนะคะ จะออกสู่ท้องตลาดนะคะ ไปฟังเสียงเธอผู้นี้กันหน่อยค่ะ เลขาธิการนายกรัฐมนตรี นางอัญชลีวานิชเทพบุตรค่ะ
ปลูกปาล์มน้ำมัน เพราะคุณปู่เป็นคนเอาต้นปาล์มน้ำมันต้นแรกมาปลูกในประเทศไทย แล้วก็ทำการพัฒนาจนกระทั่งกลายเป็นพืชเศรษฐกิจของประเทศได้จนทุกวันนี้เนี่ยเป็นผลงานของครอบครัวใช่ แต่มันไม่เกี่ยวกับเรื่องของน้ำมันพืชนึกออกไหมคะไม่เกี่ยวกับนั้นเราผลิตแค่เป็นน้ำมันปาล์มดิบเท่านั้นที่น้ำมันปาล์มดิบจะต้องเอาไปเป็นกลั่นเป็นน้ำมันพืชอีกต่อนึงค่ะ
นี่ปาล์มในครอบครัวที่ถืออยู่นี่เยอะไหมครับจำนวนไร่
ผล ปาล์ม ว่าเยอะไหมก็ประมาณสัก 10% ของตลาดโดยรวม
ไม่เกี่ยวกับของตลาดโดยรวมของทั้งประเทศใช่ไหมครับ
ของ ค่ะใช่ค่ะ